การที่อเมริกามายืนข้างหน้ารบกับอิหร่านโดยตรงอิหร่านก็ต้องตอบโต้ พอตอบโต้แล้วมันจะบานปลายครับ เมื่อไหร่ก็ตามเครื่องบินสหรัฐอเมริกาบุกเข้ามาในแดนอิหร่าน ยิงอิหร่านโดยตรง อันเนี้ยที่อิหร่านเขาพูดว่าจะโจมตี อย่างเช่นฐานทัพอเมริกาในอิรัก แล้วมันก็จะเข้าไปเป็น scenario อย่างที่ผมบอก เดี๋ยวรัสเซีย จีน ปากีสถาน เกาหลีเหนือก็จะมาละเพราะมันชัดเจนอยู่แล้วอิสราเอลรบกับอิหร่านตัวตัวเอาชนะไม่ได้หรอก จะรบให้ชนะมันต้องดึงอเมริกาเข้ามา เนตันยาฮูจะบ้าขนาดไหนแกก็แกก็ยังมีสติสัมปชัญญะนะ แกเล่นเกมเนี้ยผมเดาเอาว่าเป็นเกมที่แกจะดึงอเมริกาเข้ามารบกับอิหร่านนั่นเอง บีบบังคับอเมริกาให้เข้ามารบกับอิหร่าน แต่ทรัมป์แกแบไพ่แล้วนี่ว่าแหมถ้าเกิดอิสราเอลไม่ไหวอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวสะกิดพี่เลี้ยงเดี๋ยวพี่เลี้ยงโยนผ้าก็เลิกกันแค่นี้พอแหละ และผมคิดว่ามันก็ทางตะวันตกเขาก็รู้ทางนะอ่าว่าคุณจะให้ผมไปตายแทนคุณผมไม่เอาอะ
มุ่งสู่ หนึ่ง ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ
ที่อิหร่านบอกว่าอาจจะโจมตีฐานทัพของทั้งอเมริกา อังกฤษ ฝรั่งเศสด้วยนะคะ ซึ่งมันอาจจะเป็นความเสี่ยงที่ทำให้สงครามยกระดับได้นะคะ กัปตันอ่านเกมของ
เขาก็ต้องพูดอย่างนั้น เขาก็ต้องพูดอย่างนั้น เพราะทุกวันนี้อย่างที่เราทราบเนี่ย ตั้งแต่ตั้งแต่สมัยก่อตั้งประเทศอิสราเอลแล้ว อิสราเอลก็ใช้ศักยภาพของพันธมิตรเนี่ยในการรบกับประเทศอาหรับ ทุกวันนี้ก็ยังเป็นอย่างนี้ ใช่ไหมฮะ เรือรบอังกฤษก็คอยชี้เป้าให้ขีปนาวุธ ให้เครื่องบินรบอิสราเอลไปโจมตีอาหรับอิหร่านนะฮะ เขาก็ใช้ จี พี เอส ในการนำทางระบบอาวุธเขา มี จี พี เอส แล้วก็มีบวกกาลิเลโอด้วย แต่สมัยสมัยยุคนี้เนี่ยมันไม่เหมือนยุค สงครามหกวันไม่เหมือนยอมคิปเปอร์ ซึ่งความแตกต่างทางด้านศักยภาพในการรบมันต่างกันชัดเจน คุณอย่าลืมนะ อิหร่านตอนนี้อเมริกอิสราเอลใช้ จี พี เอส ใช้กาลิเลโอ อิหร่านก็มีเปโต มีดาวเทียมโกลนัสของรัสเซีย คือมันมันโต้กันได้ทุกรูปแบบอ่ะ อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมัน การที่อเมริกาเนี่ยก็ก็ทราบอเมริกาก็ทราบว่าสถานการณ์เป็นอย่างนี้ อเมริกาก็จะเป็น อีแอบอยู่ข้างหลัง คอยช่วยอย่างเงี้ยอ้าวอยู่เอา จี พี เอส ไปนะอ่าดูเอาระบบนำทางไป เดี๋ยวอิหร่านยิงขีปนาวุธมาเอาไอเอาทาร์ตไปตั้ง เอาเรือรบไปตั้ง คอยยิงสกัด เอาแค่นั้น อิหร่าน ก็จะ ไม่โจมตี พันธมิตรของอิสราเอล แต่เมื่อไหร่ก็ตามเครื่องบินสหรัฐอเมริกาบุกเข้าไปในแดนอิหร่านนะฮะยิงอิหร่านโดยตรง อันเนี้ยอันนี้แหละที่อิหร่านเขาพูดว่าจะโจมตี
อืม
อย่างเช่นฐานทัพ อเมริกาในอิรักนะ ยิงขีปนาวุธใส่อิหร่าน อันนั้นอ่ะอเมริกาจะโดน แต่ผมคิดว่าอเมริกาไม่ทำอเมริกาเขารู้อยู่แล้ว ว่าเขาจะไม่ไม่ไม่รบกับอิหร่านนะฮะแต่เขาจะสนับสนุนอิสราเอลให้อิสราเอลออกรบกับอิหร่านเขาเป็นกองหนุนเฉยๆเขาจะยืนข้างหลัง การที่ อเมริกามายืนข้างหน้านะฮะรบกับอิหร่านโดยตรงอิหร่านก็ต้องตอบโต้ พอตอบโต้แล้วมันจะบานปลายครับ ถูกไหมฮะแล้วมันก็จะเข้าไปเป็น scenario อย่างที่ผมบอกคุณกีตาร์นะฮะเดี๋ยวรัสเซียจีนปากีสถานเกาหลีเหนือก็จะมาละนี่แหละมันมันก็จะคือ ผมคิดว่าการคาดเดาของผมถูกนะ แล้วมันไม่งั้นเนี่ยโลกโลกโลกนี้ก็จะดูไม่จืดนะฮะก็ถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆอ่ะ
ค่ะ
ตลาดห้องตลาดหุ้นอะไรไม่ต้องไปวิเคราะห์ไม่ต้องเล่นแล้วฮะเรียกว่า
ค่ะ
พังกันทั้งกระดานทั้งโลกเลยก็ว่าได้นะฮะหมดเลยจบเลยมันมันถ้ายิงนิวเคลียร์ใส่กันแล้วตอนนี้
ค่ะ
ก็ไม่รู้เราจะไปอยู่ไหนอะตอนเนี้ยใช่ไหมฮะ ซึ่งซึ่งผมคิดว่าไม่ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกเนตันยาฮูจะบ้าขนาดไหนแกก็แกก็ยังมีสติสัมปชัญญะนะเออ แกเล่นเกมเนี้ยผมเดาเอาว่าเป็นเกมที่แกจะดึงอเมริกาเข้ามารบกับอิหร่านนั่นเอง บีบบังคับอเมริกาให้เข้ามารบกับอิหร่านแต่ทรัมป์แกแบไพ่แล้วนี่ว่าแหมว ขออยู่ข้างหลังสนับสนุนอยู่ข้างหลังเป็นพี่เลี้ยงเฉยๆใช่ไหม ถ้าเกิดอิสราเอลไม่ไหวอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวสะกิดพี่เลี้ยงเดี๋ยวพี่เลี้ยงโยนผ้าก็เลิกกันแค่นี้พอแหละ <laughs> ต่างฝ่ายต่างบอบช้ำแล้วก็มาคุยกันก็แค่นั้นจบ ผมคิดว่าไม่ไม่ไม่น่าจะ
ค่ะ
escalate อะไรไปรุนแรงมากกว่านี้
ค่ะบางบทวิเคราะห์ก็บอกเรื่องเป้าหมายของอิสราเอลที่นอกเหนือจากเรื่องของนิวเคลียร์ว่าต้องการที่จะล้มระบบการปกครองของอิหร่านนะคะแล้วก็อาจจะถึงขั้น
แน่นอน
กำจัดผู้นำนะคะคุณทรัมป์ก็ออกมาเตือนแล้วนะคะบอกว่าอย่าเด็ดขาดเลยที่จะไปคิดสังหารผู้นำสูงสุดของอิหร่านนะคะอิสราเอลจะมีเป้าหมายขนาดนั้นหรือเปล่าแล้วมันมีความเสี่ยงจะเกิดขึ้นในรอบนี้ไหมคะกัปตัน
นี่ไงฮะ นี่ไงฮะเราเราเราก็ต้องรอดูลองดูอ่ะแต่แต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ย เรื่องการลอบสังหารผู้นำสูงสุดของอิหร่านเนี่ยนะมันก็ยังไม่ร้ายแรงเท่าการเริ่มใช้อาวุธนิวเคลียร์ นะครับแต่มันเป็นการ escalate สงครามให้มันเข้มข้นขึ้นไปอีกนะฮะซึ่งมันก็เป็นพยามันมันก็เป็นสัญญาณบอกว่าอิสราเอลยังไงก็ไม่ยอมยังไงจะต้องดึงอเมริกาเข้ามาสู่สงครามครั้งนี้ให้ได้เพราะอะไรเพราะมันชัดเจนอยู่แล้วอิสราเอล
อืม
รบกับอิหร่านตัวตัวเอาชนะไม่ได้หรอกคุณกีตาร์
ค่ะ
เอาชนะไม่ได้หรอกใช่ไหมฮะเมื่อเมื่อตัวเองก็รู้ในตำราวิชัยวิชัยสงครามซุนวูเขาก็บอกอยู่แล้วรู้ก็รู้อยู่แล้วว่าอยู่รบไม่ชนะล่ะคุณจะรบไปทำไมมันต้องมีจุดมุ่งหมายอื่นถูกไหม จะรบให้ชนะมันต้องดึงอเมริกาเข้ามาไงแต่ถ้าอเมริกาไม่เข้าเขาก็อาจจะ
อืม
escalate เหตุสถานการณ์ขึ้นไปอีกอย่างที่ อย่างที่คุณกีตาร์พูดอ่ะไอ้สังหารผู้นำสูงสุดอิหร่านใช่ไหมให้อิหร่านตอบโต้อย่างหนักเอาคุณปิดช่องแคบเฮอร์มุสคุณทำอะไรก็ได้ให้ มัน escalate สถานการณ์เพื่อ อเมริกาเพื่อยุโรปจะได้เข้ามาพัวพันสงครามครั้งนี้ นะอันนั้นคือสุดยอดปรารถนาของอิสราเอล ซึ่งตอนนี้มันยังไม่เกิดขึ้นและผมคิดว่ามันก็ ทางตะวันตกเขาก็รู้ทางนะ ว่าคุณจะให้ผมไม่ตายแทนคุณผมไม่เอา
ค่ะ ส่วนทางฝั่งอิหร่านล่ะคะกัปตันพอจะแชร์ให้เราได้เห็นมุมของฝั่งอิหร่านหรือเปล่าคะว่าอิหร่านเนี่ยเขามีเป้าหมายอะไรกันแน่นะคะคือเขาก็ยอมรับเหมือนกันว่าเขาพัฒนานิวเคลียร์อยู่แต่ว่าเป็นนิวเคลียร์เพื่อ ประโยชน์ของพลเรือนเท่านั้นนะคะมิได้มีเพื่อที่จะคุกคามหรือว่าทำอาวุธอย่างที่ชาติตะวันตกกล่าวหาแต่อย่างใดนะคะอิหร่านมีเป้าหมายอะไรกับการพัฒนานิวเคลียร์คะกัปตันคะ
เขาก็ต้องพูดอย่างนั้นแหละคุณกีตาร์ใช่ไหม อิหร่านบอกว่าอิหร่านต้องการพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ต้องการเป็นมหาอำนาจนิวเคลียร์นะมันพูดไม่ได้ ใช่ไหมฮะ มันก็เปิดโอกาสให้ทางฝ่ายยุโรปฝ่ายอเมริกา sanction อิหร่านหนักกว่าเดิมอีก ถูกไหมอ่ามันมันก็ต้องพูดอย่างนี้อ่ะอันนี้อันนี้หน้าไพ่มันอ่านหน้าไพ่มันง่ายๆแต่จริงๆแล้วอิหร่านเขาต้องการพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์เพื่อป้องกันตนเองอันนี้อันนี้ทุกคนทราบอยู่แล้วและผมเชื่อว่าจริงๆแล้วอิหร่านอาจจะมีนิวเคลียร์แล้วก็ได้ เคสอาจจะคล้ายๆอิสราเอลอันนี้อันนี้เป็นสมมติฐานนะ เพราะอยู่ๆไม่เห็นมีใครรู้เลยว่าอิสราเอลไปสร้างนิวเคลียร์ตรงไหนอยู่ดีๆมีเห็นก็บอก estimate ประมาณ สี่สิบถึงเท่าไหร่สี่ร้อยลูกหรืออะไรเนี่ยมีได้ยังไงอ่ะใครมันมาทำตกเอาไว้อ่ะอิหร่านก็ก็อาจจะมีแล้วอาจจะมีใครใครมาลืมมาทำตก
ค่ะ
มาทิ้งกระเป๋าเอาไว้ในห้องอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้ใช่ไหมฮะอิหร่านก็อาจจะมีแล้วอันนี้ไม่มีใครรู้หรอกใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่เรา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 คาดการณ์กันนะ คิดว่า สุดท้ายแล้วเนี่ยเกมนี้ ถึงแม้ อิสราเอลจะพยายามลอบสังหารผู้นำสูงสุดของอิหร่านนะ อเมริกาก็จะยังไม่เข้าร่วมสงครามนะครับมันก็จะโต้กันอย่างเงี้ยแล้วอิหร่านเองเนี่ย ก็รู้เกมของอิสราเอลรู้ความตั้งใจของอิสราเอลอิหร่านน่าจะไม่ขยายวง ให้ไปเกี่ยวข้องกับคนอื่นอย่างเช่นการปิดช่องแคบเฮอร์มุสนะฮะการไปถล่มฐานทัพสหรัฐยกเว้นกรณีเดียวคือสหรัฐ
ค่ะ
ใช้ฐานทัพเข้าไปโจมตีอิหร่านโดยตรงอันนั้นอ่ะซึ่งผมก็คิดว่าสหรัฐก็รู้เกมสหรัฐก็ไม่ทำ เกมนี้มันน่าจะจบโดยการ ยิงกันอีกสักสามสี่วันแล้วก็ต่างฝ่ายต่างบอบช้ำนะฮะเสียหายหนักทั้งคู่แล้วก็จะเลิกกันไป นะฮะน่าจะเป็นอย่างนั้นมากกว่า
กัปตันบอกไว้ตั้งแต่ต้นว่ามันจะไม่ใช่สงครามครั้งสุดท้ายอย่างที่เราตั้งประเด็นไว้นะคะรบ
ไม่ใช่ฮะไม่ใช่ฮะ
ถึงที่สุด แหลกกันไปข้างมันก็อาจจะมีโอกาสเกิดสงครามได้อีกในอนาคต
ใช่แต่ว่าครั้งนี้เนี่ย อิสราเอลจะเสียหายหนัก อย่างที่ผมบอกอิสราเอลประเทศเล็กและ infrastructure เนี่ยกระจุกกันอยู่ในสถานที่ไม่กี่แห่ง พอโดนเข้าไปแล้วเนี่ยมันไม่เหมือนอิหร่านประเทศเขากว้างใหญ่นะฮะแล้ว infrastructure เขากระจายไปในที่ต่างๆการโจมตีก็ยากนะฮะ พออิสราเอลเนี่ยคุณคุณกีตาร์ต้องอย่าลืมว่าเขารบกับ ฮามาสอ่ารบกับเฮซบอลเลาะห์มา ตั้งกี่เดือนแล้ว นะฮะอย่างที่ผมบอกเนี่ยการสงครามเนี่ยไม่ใช่ถูกๆนะ
ค่ะ
มันผลาญเศรษฐกิจของประเทศแบบไฟลามทุ่งเลยอะแล้วครั้งนี้เขาไม่ชนะเขาไม่ประสบความสำเร็จในการดึงอเมริกามาล้างอิหร่านออกจากแผนที่โลกเนี่ย สงครามในกาซามันก็ยังไม่จบถูกไหม แล้วอิสราเอลจะไปต่อยังไงอ่ะ อิสราเอลเนี่ยผมผมคิดว่าอนาคตนี่ลำบากนะ เขาก็ต้องหาทางดิ้นรนน่ะ แต่จะดิ้นรนยังไง ใช่ไหมฮะ อิสราเอลจะยิงนิวเคลียร์ใส่อิหร่านอิสราเอลก็ไม่กล้า เพราะถ้าอิสราเอลริเริ่มสงครามนิวเคลียร์นะเดี๋ยวก็โดนกินโต๊ะทั้งโลก ใช่ไหมฮะ แล้วถึงตอนนั้นนะผมว่าอเมริกาก็ไม่กล้าช่วยด้วย
อืม ค่ะ
อืมนี่แหละผมก็คิดว่าเนี่ยมันจะทำให้ฝ่ายอิสราเอลเนี่ยอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากมาก ในอนาคตเนี่ยก็ไม่รู้จะไม่รู้จะทำยังไงอะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเปิดหน้าไพ่ขนาดนี้แล้วเนี่ยเพื่อให้ดึงอเมริกาเข้าสู่สงครามให้ได้อะแล้วอเมริกาไม่มาเนี่ยมันมันเหมือนกับมันหมดไพ่เล่นแล้วอะ อืม แล้ว ก็อาจจะเป็นไปได้นะ ที่ว่าอิสราเอลจะล่มสลาย จากสงครามครั้งนี้ไม่ทันทีนะหมายถึงว่ามันก็จะเสื่อมถอยไปเรื่อยๆเงินก็ไม่มีละการคลัง
ค่ะ
<laughs> ก็พังหมดแล้วใช่ไหมฮะแล้วจะต้องมาซ่อมแซมเอ่อท่าเรือซ่อมแซมสนามบินอาวุธยุทโธปกรณ์นะครับแท่นขุดเจาะน้ำมันนอกชายฝั่งเนี่ยมันก็จะทำให้อิสราเอลอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากยิ่งขึ้นไปอีก
อืม
มุ่งสู่ หนึ่ง ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ